ฝากติดตาม2ช่องนี้ด้วยครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ วันนี้เราก็จะมาทำปั้มไดโว่กันนะครับ ผมก็มีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ โอเคดูใกล้ๆกันเลย เนี่ย อันนี้เป็นมอเตอร์ พัดลมแอร์รถยนต์ครับรถกระบะ พัดลมพวกนี้เนี่ย ไอ้พัดลมพวกนี้แหละ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ ด้านข้างมัน ก็มีลูกยางอะไรกันน้ำเป็นอย่างดีเลยครับเพราะว่าเป็นมอเตอร์แบบปิดตายนะครับ แต่ว่ามีปัญหาที่ตรงหน้ามันเป็นลูกปืนมันไม่กันน้ำเราก็ได้ทำที่กันน้ำให้มันละ โดยข้างในจะอัดจระบีเข้าไปแล้วก็ตัดแผ่นพลาสติก เป็นวงกลมแล้วก็ปิดจระบีตรงนั้นอัดไว้ครับให้จระบีเป็นที่กันน้ำ อันนี้ก็เป็นตัวใส่แผ่นหลังของ ปั๊มนะครับผมเราก็จะมาทำมันเลย กำลังตัดครับ เริ่มมาเลยครับ เอาละครับก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ว่าจะใส่ที่ กองฝุ่นนะ แต่ว่าไว้ทีหลัง เรามาลองกันเลย เพิ่งทำเสร็จยังไม่ลอง เราก็จะมาลองสดๆร้อนๆนี่แหละครับ ใช้แบตมอไซค์ครับ ดูเซฟก็ยังไม่ทันเลย เหมือนเดิม น้ำล้างจาน โอ้พระเจ้า ว้าว ดูรอยรั่วครับ เราก็จะมาติดรอยรั่วตรงนี้ครับ มันรั่วตรงไหนเราก็ดูเอา แล้วก็รอมันแห้งแล้วก็เอากาวติด โอ้แรงใช้ได้ครับ โอเค เราก็จะไปติดรอยรั่ว แล้วก็ลองต่อสายยางดูนะครับ นี่ครับ ต่อสายยางเสร็จ เราก็ลองไปเลยครับ นี่คือสายยางยาว 10 เมตร นี่ครับ สายยางยาว 10 เมตร น้ำก็จะประมาณนี้ ฉีดก็ได้นะ เห็นไหม น้ำรดผักนี่ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าแปลงใหญ่นี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้เราก็ ไปปิดน้ำก่อน รู้สึกว่ามันไม่ต้องปิดน้ำแล้วครับผม น้ำไม่พอ โอเค น้ำหมด นี่ครับ แป๊บเดียวขนาดเปิดน้ำช่วยน้ำยังหมดครับ ถือว่าใช้ได้เลย ระยะสายยางยาว 10 เมตรเนี่ย เอาละครับสำหรับปั๊มน้ำไดโว่ตัวนี้ ผมก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับ